เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับก็ <laughs> พูดเร็วที่ใหม่เกมก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมดูเป็นอยู่ตายภาค5เอ้ยเอาดีๆนี่โอเคครับก็ <laughs> นั่นแหละครับช่างมันครับพูดช้าๆดีกว่าครับ ฉากที่34ครับมิวครับหรือนมนั่นเองครับโอเคลุยเลยครับ อีเลียด หรืออ่านว่าอีเลียดปะ วันก่อนแข่งทัวร์นาเมนต์ครับ ถึงกับจ้องครับมึงจ้องไอ้นี่กิน กระดกเหล้าชัวร์ครับนั่นไงครับ จ้องแน่นอนครับ พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
You've grown.
เธอโตขึ้นนะ
You're quite the real man.
เธอน่ะเป็นชายเต็มตัวแล้วล่ะนี่ มันคำ พูดเดียวกับที่พูดกับอีลิกนี่ว่า
Thank you, but
ขอบคุณนะแต่
hearing that from you kind of makes me blush.
ว่าฟังแบบนั้นแล้วรู้สึกเขินเลยเนี่ย ข้างหลังมีอีมิล่าครับกำลัง มองอยู่
Oh, hey, by the way, you're entering the tournament, right?
ว่าแต่ เธอจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ ด้วยใช่ไหม
I'm gonna win it.
ฉันจะชนะแน่นอนนะเธอรู้ไหม ถึงกับชายตามองครับงั้นเหรอนี่ถึงกับขำครับ
Oh.
Yeah.
<laughs>
Milk.
มุมนี้ แน่นอนครับ
I mean, another milk, please?
นม ไม่ใช่หมายถึงขอนมเพิ่มได้ไหมโอ้ มึงยกมาทั้งลังเลยครับอีคิต ตี้มันกวนตีนนี่ว่ะ
Drink it all up. You'll need your strength,
กินให้หมดน่ะ นมน่ะเพื่อความแข็งแกร่งของเธอนะเด็กน้อย
little boy.
นั่นแหละคุณผู้ชมครับอีคิสตี้มันกวนตีนนี่ว่ะเก็บ มาดื่มนมหมดเลยมึง <laughs> ดื่มไม่หมดเลยโอเคครับผมไม่รู้แล้วว่ากูเป็นผู้แย่งซาลาเปาครับ <laughs> กูเป็นผู้แย่งซาลาเปาครับมึงไม่รู้ซะแล้วไม่รู้บ่ นี่ครับดื่มนมดิครับ ง่ายๆครับ หล่อเลยครับ
Was I too hard on you?
ฉันจริงจังเกินไปหรือเปล่าสำหรับเธอเนี่ยโอเคครับ โอเคครับตัดเข้ามาฉากเดิมครับแนะนำทัวร์นาเมนต์ครับ ก็ตอนนี้เปิดทัวร์นาเมนต์นะครับน่าจะไม่ย้อนไทม์ไลน์เลยนะหรือเปล่ามันย้อนไปย้อนมาเพราะแต่ละตัวมีที่มาแตกต่างกันก็ดูต่อไปแล้วกันเนาะ
Don't get too worked up.
เอาเลยครับทัวร์นาเมนต์เริ่มแล้วครับแล้วเจอโคโคโร่ครับโคโคโร่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เหมือนกันครับ แต่คราวนี้เราเป็นผู้ต่อสู้ครับ ไม่ใช่เอ้ยเอื้อ อีโคโคโร่นี่ถีบไข่เฮ้ยโคโคโร่ไม่มีไข่นี่หว่า อีดอกอีดอก จะเอาเอ้ยเตะได้ไงวะ ใจเย็น เอาบ้างดิ เอาบ้างดิ กูกันได้กูกันได้อีโคโคโล อีโคโคโลเอ้ยมึงจะสวนดิเฮ้ยมันจะปล่อยท่าว่ะเมื่อกี้กูเกือบตายเลยสัตว์เอ้ย กูปล่อยบ้างกูปล่อยบ้างแต่มึงตายแล้ว กูเกือบโดนมันปล่อยท่าแล้ว กูชนะทุกคนนั่นแหละนี่ถึงกับโชว์ท่า บอกเลยว่ามาเต็ม ที่ประเทศจีน2 วันต่อมา อ้าว ใช่อ่ะ อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
So you lost, huh?
Yeah,
อ้าวนายแพ้เหรอ
but it doesn't matter.
แต่มันก็สำคัญหรอกนะ
I'll win next time.
ฉันจะชนะครั้งต่อไปแน่นอน
Big talk from a little squirt.
พูดเป็นใหญ่เป็นโตเลยนะสำหรับเจ้าตัวกากๆนะ
You know what, though?
แต่นายรู้ไหม ทำไมนายไม่พิสูจน์มันกับ
Why don't you prove it?
ฉันซะล่ะ นี่ถึงกับสู้ครับอ้าวได้เจออีตาแก่นี่อีกแล้วครับอีตาแก่ อีตาแก่นี่อีกแล้วครับ อีบีบอยครับไม่ได้ครับ ไอ้กูเตะว่าว <laughs> มึงนอนทำมะเขือยาวอะไร มึงนอนเหรอกูเอ้ย มึนโทษ เฮ้ยอย่าเพิ่งบีบอย ไอ้สัตว์บีบอยเหรอ บีบอยเหรอต่อยลังพังเลยเป็นไงครับ เฮ้ยท่าอะไรวะโคตรเทพอ่ะ กูกันได้กูกันได้ ปล่อยท่าแม่งเลยปล่อยท่าแม่งเลยอีดอก ตายบ่ไม่ตายไม่ตายอ่ะโอเคง่ายๆไปครับไก่หนีหมดเวอีวีน
Excellent work.
เจ๋งมากเลย ดูเหมือนว่าการฝึกฝนของนายจะ
Looks like your journey of training has paid off.
ได้
Master!
แสดงผลแล้วนะ
Young Elliot,
อีหลอด น้อยเอ๋ย
you have mastered the art of Xing Yi Chuan.
เธอได้ master วิชาของซิงจี
You now know the right way to use your fists.
กวนแล้ว นี่ครับเคารพครับ
I have therefore decided
ฉันมาที่ นี่เพื่อ
to teach you a new form
ตัดสินใจจะ
known as Xing Yi Liu He Chuan.
สอน นายท่าใหม่ เรียกว่าซิงลุยเช่
Your training is about to become even more rigorous.
ควร คิดว่านายคงพร้อมนะ
Hope you are ready.
Really?
จริงเหรอ ข
Thank you, Master.
อบคุณมากเลยอาจารย์
Hey, Brad, did you hear that?
เฮ้แบรดได้ยินนั้นไหมน่ะเจ๋งมากอ้าวหายครับ หายครับหายแน่นอนครับฮะ เก็บไปไหนวะ นี่ครับถึงกับ ต้องมีอะไรกันสองคนนี้แน่เลยครับรู้งานแน่ครับ อ้าว แอบมาหลับตรงนี้เหรอคุณนึกว่ามึงจะมีเหลืองอะไรกันที่หายไปอยู่ดีก็หายไป แต่มันหลับเฉยครับต้องมีภูมิหลังอะไรกันแน่นอนครับอีอาจารย์กับอีแบดว่องครับ อ้าวทำเป็นหลับอีดอก ไม่ได้หลับจริงหรอครับแม่งแกล้งชัวร์ครับ โอเคต่อกันเลยครับยาวๆนี่เจอแหลมมากคนหนึ่งนะครับ <laughs> Strength Training ครับหรือการฝึกฝนแบบแปลกๆครับฉากที่34ครับ Let's go นี่เหลยแฟงครับเป็นไงครับน่ารักโคตรๆครับ ชาวจีนแน่นอนครับเหลยแฟงครับ เสือนี่หว่า อ้าวนี่ใครวะฮิโตมิ ไม่ใช่อ่ะมันเหลยแฟงไม่ใช่อ่ะมันฉากนี้ ถึงกับเด้งโชว์แบบ นี่มันชุดคาราเต้ใช่ไหมโอเค ฮ่าฮิโย นี่เจอเสือก็บอก <laughs> รอดห่วงไฟเป็นกายกรรมเลย ต่อยเสือหางตั้งเลยครับ บอกเลยว่าปวดขี้ไม่ใช่ครับมันต้องขนลุกดีกันนะ
Oh, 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 oh.
นี่คนนี้ครับตัวจริงครับ แน่นอนครับ จากภาพนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ ไงครับสวดทรงองค์เอวมาหมดครับ บอกเลยว่าสมดุลดีครับ นี่มึงซ้อมอะไรกันวะ เก็บอีสองคนนี้ก็ได้เป็นเพื่อนซีกันอะไรอย่างงี้ครับส่วนนี้อีแซคแหละ
Huh? Hitomi, focus. Don't move yet.
ฮิโตมิโฟกัสอย่าเพิ่งขยับ ฉันมีคำถามจะถามพวกเธอนะโอ้ เอาฉันออกไปที่ อีดอก
Let's get this party
อีดอกแซกครับผม
Good luck.
ปัญญาอ่อนใช่ไหมโอเค tag team เฮ้ยเราได้เปรียบว่ะคราวนี้ เฮ้ยแต่มันเก่งว่ะมันเก่งว่ะ เฮียมึง setting คอมเก่งอย่างวะคราวนี้ อึดด้วยนี่ว่ะ แต่เรามีสองคนเรามีสองคน ต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อน เก็บไปแอบฮิวแล้วครับ ไปแอบเอ้ยมันลุกช้าว่ะเมื่อกี้เซ็งเลย กะผิดกับนี่จักกะลิงบอก มันอึดว่ะ ถึงเราจะมีสองคนแต่มันอึดกว่าเราเยอะเลยครับ เฮียท่าเตะเฮียนี่กูโคตรเกลียดเลยสัตว์ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอท่าเนี้ย <laughs> มันล้าสมัยไปแล้วอีน้องเอ้ยเปลี่ยนตัวก่อนนี้เป็นไงครับ แหลมไหมครับชุด <laughs> บอกเลยว่าเสือถึงกับมองครับ <laughs> เสือบอกกงปังไอสัตว์มองไม่เห็นเฮียอะไรเลยโอเคครับ นี่เป็นไงกูจับบอเอ้ยมันจับคืนว่ะ เดี๋ยวปล่อยท่าแม่งเลยอีดอกเฮ้ยจะตายแล้วว่ะ เดี๋ยวผลักไปก่อนปล่อยท่าเอาไม่ได้เหรอโอเคครับ แต่ละตัวท่าจะไม่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่าแบบไหนมันปล่อยแบบไหนต้องลองกดดูครับ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้ครับมัน คือไม่ได้ตัวน้อยนะเกมนี้ตัวเยอะมาก เก็บพูดมากครับตายไปเลยมึงอีแซกอีดอก
Fang.
ฮิโตมิเลยแฟง level up เป็นไงครับ level up ต้องเด้งด้วยครับไม่ธรรมดาจริงครับ ที่ South America ไม่กี่วันต่อมา อ๋อนี่มันย้อนไทม์ไลน์ไปที่มันชวนไอ้แจลีนี่มา นี่ถึงปากทิ้ง กูไม่ไปหรอกเว้ย นี่ทำเป็นเท่ครับ ไม่ใช่ <laughs> มันคุยอะไรกันอ้าว อีสองเพื่อนซี มึงแต่งตัวเป็น
Hey, see that?
นักทำสารคดีทำมะเขือยาวเลยวะ
Yeah, I saw.
เฮ้เห็นนั่นไหม เห็นแล้ว
He's done some serious training.
เขาน่ะ training อย่าง โหดมากเลยนะ
We've got some catching up to do.
เอาละ เราต้องตามเขาให้ทัน
Let's do it.
ลุยกันเถอะเก็บซ้อมชัวร์ครับ โอเค มึงไฟลุกถึงขนาดสู้กันเองเลยครับ ดีครับดีเฮ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยไม่ทันกูหรอก ไม่ทันกูหรอกเอ้ยเชี่ยมทันแล้วทันแล้ว เอ้ยนี่55เป็นไง55โอสป้ามึงโอสป้ามึงเหรอ5ฮิตไปก่อนเอ้ยเชี่ยมึง มันชาร์จว่ะ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ครับลุกเตะหนีโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วยติดมุมไปดิติดมุมไปดิแม่หนู นั่นแหละคุณผู้ชมครับ นี่เตะแม่งเลย
Well, I guess we have to go our separate ways now. Catch you later at Dead or Alive.
ฉันหวัง ว่าเราคงต้องแยกทางกันแล้ว ล่ะ
You got it.
เจอกันในทัวร์นา เมนต์นะ
I can't wait to see you in the ring.
โอเค รอไม่ไหวที่จะเจอเธอในทัวร์นาเมนต์แล้วล่ะ โอเคก็แยกย้ายกันไปฝึกชัวร์ครับท่าทางที่นิวยอร์กไม่กี่วันต่อมา อ้าวนี่มัน อีเหลยแฟงครับ มาเดินซุ่มมองอะไรไม่รู้ครับอ้าวเดินไปเดินมาครับ ชุดนี่มัน แหลมเหมือนกัน <laughs> แหลมหมดอะกูอะเก็บอ้าวอีเจลีนี่ว่าอีเจลีมาซ้อมเหรอ อีเจลีเข้ามาซ้อมครับ มาซ้อมที่ค่ายมวยครับแล้วเหลยแฟงมันเหมือนจะมา สะกดรอยตามครับเพื่อ หาความลับของการฝึกฝนของเจลีชัวร์ครับหรือมันชอบกันวะ ไม่รู้ครับ
I'm looking for a training partner.
ตอนนี้ฉัน มาหาคนฝึกด้วยนะ
I could go a couple of rounds.
ฉันสามารถ
Bring it on.
ช่วยเธอได้นะสัก 2-3 รอบนะโอเค นั่นแหละคุณผู้ชมครับ กูตามผู้ชายมาแล้วกูมาเนียนซ้อมเฉยเลยครับเอ้ยมันทำอะไรวะ มันทำอะไรวะเมื่อกี้ นี่ไงเจอท่านกกระเรียนในตำนานบ่อ ต่อด้วยบีบอยไม่ใช่ครับเป็น หมุนตัวเตะเฉยๆครับบีบอยอะไรครับไม่มีหรอกครับนี่ครับแถมด้วยหนึ่งเอ้ย <laughs> ถึงกับหงายหลังครับก้นกบแตก <laughs> เอ้ยนี่แหละเป็นไงครับบอกเลยว่าท่านี้แหลมมากๆนกกระเรียนครับ กูกันได้ตายบ่อเรียบร้อยครับง่ายๆถ้าเราบอกเลยว่ามวยจีนครับมวยจีนแน่นอนครับ
Where did he disappear to?
ว่า แต่เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย มึงชอบกันเหรอวะไอ้สองคนนี้ เก็บ ตัดมาที่จากอะไรวะ รถไฟเหรอ เก็บ มันแอบตามมาชัวร์ครับอีแจลีกับอีเหลยแฟงมึงชอบกันชัวร์แน่นอนครับหรือมันมา ซุ่มดูว่าอีนี่มันมีความลับการฝึกฝนยังไงอะไรอย่างนี้ เก็บก็มีอีลุง อ่านนิยายจิ้น นิยายจิ้นครับ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีลุงยาอีลุงอีลุงยา อีลุงครับจับชัวร์ครับ <laughs> อะไรมึงจะขนาดนั้นวะ ไปไว้อ้าว ไปจับอีแจลี จับอีแจลีชัวร์ครับกูจำเสื้อได้โอ้ย ขอโทษทีน่ะ
You really shouldn't sneak up on people.
เธอไม่ควรจะสะกด
You want to fight me?
รอยตามคนอื่นอย่างนี้ นะถ้าอยากสู้แล้วก็มาเลย
Bring it.
อ้าวสู้เหรอเอาไม่ใช่อีอะ cutscene กูนึกว่าสู้ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย อ้าวบอกเลยว่าจิ้น จิ้นครับ แบบนี้จิ้น <laughs> จิ้นแน่นอนครับ สาวๆกรี๊ดแน่ครับฉากนี้ กูยังกรี๊ดเลยครับ <laughs> อีลุงเถิกเปิดครับไม่ใช่เถิกครับหัวล้านหัวล้านรถไฟมึงพังขนาดนี้เลยอ่ะ นี่มันฉาก โรแมนติกครับในละครครับ ต้องได้กันแน่นอนครับคู่นี้โอเคครับ ฉากเมื่อกี้แม่งสุดตีนจริงครับก็ นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็ ขอพักไว้แค่นี้ก่อนครับไว้เจอ ว้าฮาว่ะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย